บทที่ห้า กาเหว่าที่กลางกรุง นกกาเหว่าไข่ให้แม่กาฟัก ธรรมชาติประหลาดนักใช่ไหมหนู เพลงกล่อมเด็กนำมาร้องได้เรียนรู้ แม่กาดำชนเชิดชูความเมตตา ยามเช้าเริ่มต้นอย่างสดใส ลมหนาวพัดแผ่วเบา เข้ามาทางหน้าต่าง ม่านสีขาวลายลูกไม้พลิ้วไหว เด็กหญิงคำแพง ลุกจากที่นอนมายืนริมหน้าต่าง พ่อกับแม่ และพี่คำปันยังไม่ตื่น เมื่อวานครอบครัวของคำแพงไปเที่ยววัดพระแก้ว เที่ยวชมพระบรมมหาราชวัง และย่านการค้าที่สำเพ็ง กลับมาก็มืดแล้ว พ่อกับแม่และพี่ชายของเธอคงเหน็ดเหนื่อยมาก กับการเดินเที่ยวและซื้อของ คำแพงก็เหนื่อย เมื่อคืนเธอหลับตั้งแต่หัวยังไม่ทันถึงหมอน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ตอนอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด คำแพงตื่นเช้าเสมอ เพื่อช่วยแม่เตรียมกับข้าวสำหรับใส่บาตร ยามเช้าตรู่ พระจากวัดพากันเดินเป็นแถวออกมาบิณฑบาต เมื่อพระผ่านมาใกล้ถึงหน้าบ้านของคำแพง เธอจะร้องเรียกแม่ให้มาใส่บาตร ทุกครั้งที่ได้ใส่บาตร คำแพงมีความสุขและรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก แต่เช้านี้เธอไม่ได้ใส่บาตร บ้านของป้าในกรุงเทพอยู่ไกลวัด ครอบครัวของคำแพงมาเยี่ยมป้าที่กรุงเทพ และพักที่บ้านไม้หลังใหญ่ของป้า มองออกไปทางไหนก็เห็นแต่ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมด คำแพงยังยืนอยู่ริมหน้าต่าง ลมต้นฤดูหนาวพัดผ่านมาอ่อนโยน ที่บ้านของเธอป่านนี้คงหนาวแล้ว กลับไปถึงบ้านแม่คงรื้อเสื้อกันหนาวมาให้เธอกับพี่คำปันใส่ บางทีเธอจะขอให้แม่ซื้อเสื้อกันหมากันหนาวตัวใหม่ให้ด้วย เด็กหญิงเอาแก้มแนบหน้าต่าง ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงนกร้อง ดัง กาโว่กาโว่ เสียงนั้นดังมาจากที่ใดสักแห่งหนึ่ง ค่อยๆดังขึ้นและดังขึ้น ราวกับว่ามันกำลังบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นกกาเหว่า คำแพงเผลอบอกตัวเองเสียงดัง และเลิกคิ้วอย่างฉงน น่าประหลาดใจเหลือเกินที่เธอได้ยินเสียงนกกาเหว่ากลางเมืองใหญ่ กรุงเทพ เต็มไปด้วยตึกสูงและย่านการค้า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีนกกาเหว่ามาร้องให้ได้ยิน คำแพงชะโงก คำแพงชะโงกหน้าต่าง คำแพงชะโงกหน้าผ่านช่องหน้าต่าง พยายามกวาดสายตามองหา แต่นอกจากหลังคาตึกและยอดไม้เขียวๆ ที่ขึ้นมาแซมอยู่เป็นระยะ ก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย ตื่นเช้าจริงนะจ๊ะลูก เสียงเสียงทักทายคุ้นเคยของแม่ดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อคำแพงหันกลับมามอง ก็เห็นแม่ยืนยิ้มอ่อนโยนอยู่ใกล้ๆ หนูได้ยินเสียงนกกาเหว่า เธอบอกแม่อย่างตื่นเต้น อะไรกัน แม่ว่า หนูหูฝาดไปหรือเปล่า นกกาเหว่าที่ไหน จะมาอยู่ในเมืองใหญ่ แต่หนูได้ยินจริงๆนะคะแม่ คำแพงยืนยัน พร้อมกับหันไปมองนอกหน้าต่างอีกครั้ง คราวนี้เสียงนกตัวเดิมร้องดังขึ้นอีก เสียงนกกาเหว่าจริงๆด้วย แม่พูด แล้วทำท่าตื่นเต้นตามไปอีกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ยินเสียงนกกาเหว่าอยู่แถวนี้ แม่เดินเข้ามาหาคำแพงกอดเธอจากข้างหลัง คำแพงรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก มือของแม่ที่โอบเธอไว้อย่างคุ้นเคย ช่างอบอุ่นและอ่อนโยนเสียนี่กระไร เสียงพูดของคำแพงกับแม่ปลุกพ่อและพี่ชายให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน พอรู้ว่ามีนกกาเหว่า ทั้งพ่อและคำปันต่างรีบเข้ามามุงดูที่หน้าต่างบานนั้น คงเป็นนกที่ใครสักคนเลี้ยงไว้ พ่อสันนิษฐานเมื่อได้ยินเสียงนกกาเหว่าเจื้อยแจ้ว เสียงของมันดังอยู่เป็นระยะและดังขึ้นเรื่อยๆ และดังขึ้นดังขึ้น เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟัง เหมือน หรือไม่มันคงหลงทางมา พี่คำปานคาดคะเน มันไม่ควรมาอยู่เมืองใหญ่ๆอย่างนี้ นั่นน่ะสิ คำแพง คำแพงเห็นด้วย พลางรู้สึกเศร้าขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก หากมันพลัดหลงเข้ามาจริงๆ อย่างที่พี่คำปันว่าก็น่าใจหาย น่าสงสารมันนะ เธอพูด และยิ่งรู้สึกว่าเสียงนกตัวนั้นฟังดูเศร้าและเหงาเหลือเกิน เป็นไปได้ว่ามันอาจคิดถึงบ้านที่จากมา คิดถึงพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ของมันที่อยู่ในป่าใหญ่ พ่อเอามือโอบไหล่คำแพงและมองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนจะช่วยเธอค้นหานกกาเหว่าตัวนั้น เรื่องของนกกาเหว่ามันเศร้านะลูก พ่อพูดขึ้นเบาๆ ไม่ว่านกกาเหว่าตัวนี้จะหลงทางมาหรือมีคนเอามาเลี้ยงไว้ มันก็เป็นเรื่องเศร้าทั้งนั้น มันเศร้ามาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ มันเป็นอย่างไรหรือคะพ่อ คำแพงยิ่งสงสัย เรื่องของนกกาเหว่ามันเศร้าอย่างไรหรือคะ พ่อหันมายิ้มให้คำแพง แล้วบอกให้เธอกับพี่ไปอาบน้ำแต่งตัว เพราะจะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านในวันนี้ พร้อมสัญญา พร้อมสัญญาว่าจะเล่าเรื่องนกกาเหว่าให้ฟังทีหลัง พ่อต้องไม่ลืมนะคะ คำแพงย้ำ ก่อนจะรีบกระวีกระวาดไปอาบน้ำแต่งตัวตามที่พ่อบอก หลังจากลาป้ากับสมาชิกทุกคนในครอบครัวแล้ว พ่อก็ขับรถออกจากกรุงเทพ ไปตามถนนที่แน่นขนัดด้วยรถรา คำแพงมาเที่ยวกรุงเทพหลายครั้งแล้ว แม้ว่ากรุงเทพจะมีความเจริญและทันสมัย แต่ก็เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ไม่เงียบสงบเหมือนบ้านของเธอที่ต่างจังหวัดในภาคอีสาน กว่าจะออกมานอกเมืองได้ ต้องใช้เวลาเกือบสองเกือบสองชั่วโมง พ่อขับรถด้วยความเร็วปานกลาง ทำให้คำแพง มองดูทิวทัศน์สองข้างทางได้ชัดเจน รถแล่นผ่านเมือง ทุ่งนาและป่าละเมาะ ทิ้งความวุ่นวายจอแจของเมืองหลวงไว้ข้างหลัง คำแพงนั่งคู่กับพี่ชายในที่นั่งด้านหลังคนขับ เธอยังได้ยินเสียงนกกาเหว่าตัวนั้นแว่วดังอยู่ในความรู้สึกเป็นระยะระยะ ป่านนี้มันคงส่งเสียงร้องอยู่อีกไหมหนอ เมื่อไรพ่อจะเล่าเรื่องนกกาเหว่าให้ฟังคะ เธอรีบทวงสัญญา เมื่อเห็นพ่อขับรถมาถึงถนนที่ว่างโล่งจากยวดยาน พ่อหัวเราะขณะตายังคงจ้องไปข้างหน้า แม่หันมามองสองพี่น้องแล้วยิ้มให้อย่างเอ็นดู หนูยังไม่ลืมมันอีกเหรอ หนูยังไม่ลืมมันอีกหรือลูก แม่ถามพร้อมกับหันไปบอกพ่อให้ทำตามสัญญา พ่อผ่อนความเร็วรถให้ช้าลง แล้วเปลี่ยนมาขับช่องทางซ้ายสักครู่ คำแพงได้ยินเสียงพ่อร้องเพลงขึ้นเบาๆ เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร พ่อร้องเพลงอะไรน่ะ คำแพงกับคำปันร้องถามเกือบพร้อมกัน ทั้งสองยังไม่เคยได้ยินพ่อร้องเพลงนี้มาก่อน ฟังคล้ายๆเพลงกล่อมเด็กที่แม่เคยร้องให้ฟัง เพลงกาเหว่าไงล่ะ พ่อบอก หนูไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือ ถ้าอย่างนั้นให้แม่ร้องให้ฟังดีกว่า แม่เขาร้องได้เพราะกว่าพ่อเป็นไหนๆ พ่อหันไปบอกแม่ให้ร้องแทน เสียงแม่บ่นอะไรสองสามคำ ฟังไม่ถนัด จากนั้นก็กระแอม จากนั้นก็กระแอมขึ้นเบาๆ ก่อนจะเริ่มต้นร้องเพลงกาเหว่า กาเหว่า เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ ไปคาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคลง ท้อแท้จะสอนบิน แม่กาพาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ปากก็ไซ้หาปลา กินกุ้งแลกินกุ้งแลกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นหว้าโพธิ์ทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะยำ กินนางแม่กาดำ ค่ำวันนี้อุแม่นา พอแม่ร้องเพลงจบ ทั้งคำแพงและคำปันก็ปรบมือให้ด้วยความพอใจ เสียงของแม่ช่างน่าฟังและไพเราะจับใจ เธอนึกไปถึงตอนที่ยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ได้นอนฟังแม่ร้องเพลงกล่อม เพลงแล้วเพลงเล่าจนเคลิ้มหลับไป ตอนนี้เธอโตแล้วไม่ค่อยได้ฟังเพลงเหล่านั้นอีก ฟังแล้วรู้เรื่องไหมจ๊ะ แม่หันมาถาม ไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิว่า เพลงกล่อมเด็กที่แม่ร้องเมื่อสักครู่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คำแพงนิ่ง นึกย้อนทวนไปถึงเนื้อเพลงที่แม่เพิ่งร้องจบลง แล้วเธอจึงตอบว่า เป็นเรื่องของแม่กาตัวหนึ่งที่หลงรักและเลี้ยงลูกของนกกาเหว่าที่มาไข่ทิ้งไว้ให้แม่กาฟัก เพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง แม่กาคอยไปหาอาหารมาป้อน พาไปสอนให้หัดบิน แต่แล้ววันหนึ่ง แม่กาก็ถูกนายพราน เฮ้ย ไม่เอาหนูไม่เล่าแล้ว มันเศร้าเกินไป น่าสงสารนะแม่ คำแพง พูดเสียงสั่นเครือ และทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ก็พ่อบอกแล้วอย่างไรละว่า เรื่องของกาเหว่ามันเศร้า เศร้ามาตั้งแต่แรกเกิด เกิดมาแม่ก็ไม่เลี้ยง แต่ก็ยังดีมีแม่กาช่วยเลี้ยงให้ ทำไมแม่นกกาเหว่าต้องทำอย่างนั้นด้วย ทำไมมันไม่เลี้ยงลูกของตัวเองล่ะครับพ่อ ทำไมต้องทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงด้วยครับ คำปันถามบ้าง พ่อหัวเราะคำพูดของคำปัน แล้วบอกว่า บางทีอาจเป็นธรรมชาติของนกกาเหว่า เขาว่ากันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ สัตว์แต่ละชนิด มีธรรมชาติของมัน คนสมัยก่อนเขาคงสังเกตได้ เลยเอามาแต่งเป็นเพลงกล่อมเด็กอย่างไงล่ะ แล้วเรากลับ แต่คนเรากลับแย่กว่านะคะ คำพูด คำแพงพูดอย่างขุ่นเคือง ทำไมนายพรานต้องไปยิงกาด้วย นายพรานเป็นคนใจร้าย เป็นธรรมชาติของนายพรานใช่ไหมครับพ่อ คำปันถาม คราวนี้พ่อกับแม่หัวเราะพร้อมกันเสียงดัง แม่รีบบอกคำปันว่า ไม่ใช่เป็นธรรมชาติของนายพรานหรอก แต่นายพรานคือคนที่มีอาชีพล่าสัตว์ สมัยก่อน สัตว์ป่า มีอยู่มากมาย สมัยก่อนมีสัตว์ป่าอยู่มากมาย นายพรานก็เลยล่าไปขายและนำมาเป็นอาหาร แต่ทุกวันนี้ไม่มีสัตว์ป่าจะให้ล่าแล้ว เพราะการล่าสัตว์ป่าก็ผิดกฎหมายด้วย แม่ไปจำเพลงบทนี้มาจากไหนครับ จำมาจากคุณยายของลูกจ้ะ แม่ตอบแล้วหันไปทางพ่อ คราวนี้ถึงตาพ่อบ้างละ พ่อช่วยเล่าที่มาของเพลงนี้ ให้ลูกฟังหน่อยนะจ๊ะ พ่อเป็นครูรู้เรื่องนี้ดีกว่าแม่ พ่อยังคงประคองพวงมาลัยรถอย่างระมัดระวัง สายตาจับไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่ แล้วเริ่มต้นเล่าที่มาของเพลงกาเหว่า เพลงกล่อมเด็กบทนี้เป็นของเก่า พ่อเล่า เราบอกไม่ได้หรอกว่าใครเป็นคนแต่ง ได้แต่จดจำต่อๆกันมา เอาไว้ร้องกล่อมให้เด็กๆนอนหลับ ตอนพ่อเป็นเด็กจำได้ว่าคุณย่าของลูกเคยกล่อมให้พ่อฟังเหมือนกัน หากลูกอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้ไว้ไปหาอ่านเพิ่มเติมในหนังสือ แล้วพ่อจะหาหนังสือมาให้อ่าน คำแพงขอบคุณพ่อกับแม่ที่เล่าเรื่องเพลงกล่อมเด็กให้ฟัง เธอตั้งใจว่าเมื่อกลับไปถึงบ้านจะรีบอ่านหนังสือที่พ่อแนะนำและจะให้แม่สอนร้องเพลงกาเหว่าให้ได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเศร้า แต่เธอก็ได้เห็นความรักความเมตตาของแม่แม่กาที่มีต่อลูกนกกาเหว่าตัวน้อย ทั้งที่ไม่ใช่ลูกในไส้ของตัวเอง ตลอดทางจนถึงบ้าน คำแพงคอยเฝ้าคิด แต่เรื่องเพลงกาเหว่าของแม่ นึกถึงลูกนกกาเหว่าของแม่กาที่น่าสงสาร ซึ่งถูกนายพรานยิงตาย แล้วเธอย้อนนึกไปถึงกาเหว่านกกาเหว่าที่ส่งเสียงร้องเมื่อเช้าตรู่ นกกาเหว่าที่อยู่ในเมืองใหญ่ตัวนั้น บางทีมันคงจะเหงาและคิดถึงบ้านเหลือเกินแล้ว